5ครับผมตัว2ตัวมา 2,430 มาโอ้โหมาครับผม 3,240 ตะเกียง มาอีก 2,400 ตัว2ตัวสวยพี่ตัวโอ้ย 3,720 โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Ganesha Fortune นะครับผมพวกผมสายจันเดฟเช่นเคยนะครับผม มาเลยเกมค่าย PG นะครับผมมา ไปครับผมจะเริ่มเล่นที่ หมุนละ20นะครับผมไปเปิดเทอร์โบไปด้วย มาครับผม52มา203มา544มาแล้วก็ตัวเด้งมาครับผมเท่าไหร่799ครับผมโอ้โหเราไม่กล้าทักทายมาก่อนเลย ไปครับผม เราก็โตมาแล้วปรับหมุนไป40มามีตัววายมาครับ มาโอ้โห1,088มาอีก200มาเราก็ตัวเด้งมาครับผม1,380ไปเราก็ตัวเด้งมาแล้วปรับหมุนขึ้นไป60มา180มาอีก144มาอีก390มาอีก1,098มาอีก552มาแล้วก็ตัวเด้งมา โอ้ยมี2,376แล้วผมเวลาไม่กะ ไป80ครับผม มา600มา32มา108ครับผม มา1,800ไป236ไป80ดูไว มา128มาแล้วก็ตัวเด้งมาครับผม3,020ครับผมเราไม่กะ ไป64มาตัวไวมา728มา1,600มา480ครับผมมาแล้วก็ตัวเด้งมาอีก มา2,920แล้วผมเราไม่กะไปปรับขึ้นไปครับผมหมุน100ไปเลย มา45 มาอีก115ครับผมตัว2ตัวมา2,430มาแล้วก็ตัวเด้งมา2,590เลยครับผมโอ้โห จังหวะนี้ครับผมไปต่อ มา120มาไปตัววายครับผม มี780มาอีก145โอ้ยมาอีก1,500เลยครับผม มาแล้วก็ตัวเด้งมา2,665เลยครับผมแล้วก็ตัว มาปรับขึ้นไปอีกสัก160แล้วกันไป มาโอ้โหมาครับผม3,240ตะเกียงเต็มแผงครับผม มาแล้วก็ตัวเด้งมา3,264แล้วผมดอกนี้ ไป มา160มาอีก240มีตัววายด้วย มาตัววายยังอยู่ มาอีก2,400ตัววาย2ตัว มาอีก200มาอีก288ไปครับผม64มาตัวเด้งมาแท็กมา3,432ครับผม ไปขออนุญาตหมุนขึ้นมีไป200แล้วกันไปเลย โอ้ยฟรีทิ้งนะผม มาหน่อย มาโอเค150คอมโบไหม ไม้40สวยวิตัววายโอ้ย3,720มา160ครับผม มาก็ตัวเด้งมา โอ้ย4,070เลยครับผมคอมโบนี้สวยๆโอเคครับผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 25,236 นะครับผม โหยกับเกม Ganesha Fortune นะครับผมทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ